มาดูเรื่องราวของผู้จัดการฝางฝางซื่อจิงนางเอกของเรื่องยอดนักขายมือทองกันต่อค่ะนางเอกที่ดูเป็นหญิงแกร่งพร้อมไฟทุกอย่างแต่พอเจอแม่ใจร้ายของตัวเองจับมือกับนางร้ายเมียเก่าของพระเอกทำจนต้องถูกพักงานดีที่ได้พระเอกช่วยเกลี้ยกล่อมแม่ใจร้ายให้เห็นแก่เงินถ้านางเอกตกงานก็ไม่มีใครหาเงินมาให้นางเอกก็เลยรอดไปได้อีกครั้งนายเอกได้โอกาสเรียนรู้การขายบ้านโบราณกับพระเอกตามหาบ้านให้กับมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่พยายามหาแทบตายสุดท้ายก็เจอมหาเศรษฐีจอมเจ้าเล่ห์หลอกใช้แอบติดต่อกับเจ้าของบ้านไม่ยอมจ่ายค่าเสียเวลาค่านายหน้าให้แล้วยังหลอกคนที่ดูแลบ้านให้มาสามชั่วอายุคนย้ายออกจากบ้านโบราณให้นายเอกเจ็บใจแทนอีกแต่อย่างว่ากรรมยุคนี้มันติดจรวดแทนที่มหาเศรษฐีนั่นจะจบดีๆตั้งแต่แรกก็ต้องเอาบ้านหรูของตัวเองมาแลกกับลุงคนเฝ้าที่ได้สิทธิ์บ้านที่ตัวเองอยู่ในรั้วบ้านโบราณนั่นด้วยแล้วยังต้องมาเสียค่าคอมให้กับบริษัทนางเอกไปแบบจุกๆบทเรียนจากเรื่องนี้ทำให้นางเอกรู้ว่าคนหน้าเนื้อใจเสือมันเป็นยังไงชีวิตนางเอกที่สาหัสเรื่องแม่มากพออยู่แล้วก็มาเจอเรื่องพ่อขับรถชนคนตายปู่ก็โดนคนเข้าไปป่วนทวงหนี้ไม่มีใครสักคนเข้าไปช่วยนางเอกก็แทบล้มทั้งยืนดีที่พระเอกคอยช่วย support โอนเงินไปช่วยนางเอกก็เลยผ่านความซวยไปได้อีกครั้งตัวร้ายในเรื่องยังมีอีกตัวคือหัวหน้าของนางเอกเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าจริงใจมาหานางเอกที่บริษัททีไรก็ทำให้นางเอกเหนื่อยใจทุกทีผ่านไปกว่าครึ่งเรื่องพระเอกก็เริ่มบอกอาการว่าคิดกับนางเอกเกินเพื่อนร่วมงานทั่วไปนางเอกเองก็คงจะเริ่มมีใจไม่งั้นตอนไปงานนัดบอร์ดก็คงไม่มองแรงใส่ที่เห็นพระเอกโดนสาวตามตื้อตลอดเหมือนกันเรื่องบ้านโบราณแต่ละหลังกว่าจะจบได้เหมือนมีอาถรรพ์คราวก่อนก็โดนโกงคราวนี้พอยื่นมือเข้าไปช่วยก็โดนญาติเจ้าของมรดกบุกเข้ามาจิกหัวถึงที่พระเอกที่เห็นก็เลยไม่ทนพูดไม่รู้เรื่องดีนะก็เลยต่อยให้ซะเลยแต่พอแชร์ออกสื่อไปเจ้าหัวหน้าของนางเอกก็มาจัดการถึงที่อีกรอบนางเอกที่ตอนนี้รู้แล้วว่าโดนหัวหน้าหลอกใช้มาตลอดแล้วยังหักล้างแฉว่าเธอเอาวุฒิปริญญาตรีปลอมมาสมัครก็ตัดขาดกับหัวหน้าขอยืนข้างพระเอกยอมถูกปลดจากตำแหน่งไปพร้อมกันส่วนเมียเก่าพระเอกที่ท้องพอคลอดออกมาแล้ว confirm ว่าเป็นลูกชู้พระเอกก็ไปลองใจนางเอกว่าเขาจะต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวพอนางเอกหลงเชื่อจะช่วยเลี้ยงให้ที่แปลว่าเธอมีใจพระเอกก็เลยเลิกแอบประกาศกลางงานคอนเสิร์ต reunion ของตัวเองไปเลยว่าเขาชอบเธอนางเอกไม่ใช่ว่าไม่อยากมีแฟนแต่เพราะภาระที่บ้านที่เป็นปัญหาใหญ่ใจก็เลยลังเลจนมาถึงจุดแตกหักเมื่อนางเอกรู้ว่าโดนแม่ใจร้ายโกหกมาตลอดว่าเงินที่ขอเอาไปรักษาปู่ทั้งที่ปล่อยให้ปู่ทรมานอยู่ที่บ้านจนตายนางเอกก็เลยตัดขาดไม่เอาทั้งแม่ทั้งน้องทางใครก็ทางมันพระเอกที่มีปมชีวิตไม่ต่างอะไรกับนางเอกในเมื่อคนที่รักนางเอกไม่อยู่แล้วจากนี้เขาจะเป็นคนที่รักและดูแลเธอเองพระเอกที่เคยหยองยอมเมียเก่าเรื่องสมบัติให้เมียเก่าเอาบ้านเอาเงินไปหมดพอต้องย้ายบ้านก็เลยลุกขึ้นมาเอาจริงทวงบ้านคืนจากเมียเก่าถ้าไม่ให้ก็ขึ้นศาลไปเลยแล้วความรักครั้งแรกของนางเอกกับความรักครั้งสองของพระเอกก็เริ่มขึ้นโดยการย้ายไปอยู่บ้านเช่าหลังใหม่ เริ่มต้นครอบครัวเล็กๆไปด้วยกัน